สวัสดีพวกเฮีย วันนี้กูอยู่ค่ายสปินโนมิโน ค่ายนี้ก็ภาพสวยอลังการเหมือนกัน ไม่แพ้ชาติใดเหมือนกัน เป็นไงไอ้สัตว์ โอ้โห วันนี้กูมีทุนอันน้อยนิด แต่กูจะคว้ากำไรไปพวกมึงโดยหน้าเฮ ตารางการจ่ายศึกษากันเอาเอง ปรับ bet ก่อน เฮ้ย bet 45ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกูด้วยแคนดี้ตอง8ถ้าใครไม่พอใจที่กูพูดหยาบคายก็ขออภัยหน้าที่นี้ด้วยไอสัตว์ ข้องใจมึงทักมาเหี้ยทืบแม่งเลยสัตว์โอ้โห เป็นไงเล่า337ไอ้เหี้ยไปต่อ ทุน600กว่าบาทตอนนี้กูมี900นะ904 4 บาทไม่ใช่40ไอ้เหี้ย150อีกแล้ว1,000แล้ว เฮ้ยโอ้โห1,000กว่าแล้วเป็นไง slot เล่นง่ายเล่นง่ายมากๆมึงดูกูนี่ อ้าว big win เลยเหี้ย เป็นไงสัตว์ ไหวไหมล่ะฝากด้วยเกมนี้อยู่ค่ายสปินโนมิโนคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลยถ้าจะสมัครเล่นไอสัตว์ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนให้ช่องกูด้วยนะไอ้หน้าเห